สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เดินทางไปทำบุญอีกแล้วพี่น้อง มาเด้อมาเอาบุญกับพี่ใหม่เด้อไปวัดไทยจ้ะวัดไทยอยู่เมืองฮัมเบิร์ก น้องสาวมารับคือเก่า <laughs> น้องสาวมารับคือเก่า <laughs> เพราะว่าแฟนทำงาน พี่ใหม่ก็มี holiday ครบ10มื้อมื้อนี้แหละมื้ออื่นกับพี่ใหม่ก็สิเริ่มทำงานแล้วพี่น้อง นี่จ้ะถ่ายให้มื้อนี้หมอกหลายหลายเด้อพี่น้องเบิ่งสิถ่ายก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งในหมอกพี่น้องบ่เห็นเลยเห็นบ่หมอกหลายคัก หนาวจักองศามื้อนี้7องศาจ้ะมื้อนี้7องศาพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอา7องศา7องศาพี่น้องเอ้ยความ7องศา7องศาแต่ก็มีหนาวหั้นแหละเนาะ
7องศามีหนาว7องศา
เออ แต่ก็บ่หนาวปานใดพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศ มันก็มืดคือฝนสิตกนี่แหละ มืดคือฝนสิตกกันจุน มันน่ะมันสิแดดได้ขะเหมาะนี่เนาะ
มีแดด
ฮะ
มืดมือแล้ว
มีแดดบ่
10โมงมีแดด
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ชมบรรยากาศยามเช้าๆตอนนี้ก็สิ10โมงเช้าแล้วพี่น้อง พระอาจารย์เพิ่นก็ฉัน10โมงครึ่งเนาะจุนเนาะ10โมงครึ่งเกือบ11โมงเนาะพระอาจารย์เพิ่นฉัน11โมงจ้ะพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
หมอกจางนี่ตอนค่อยมาหมอกนา
บ่ แม่นอยู่มันจะจางเลยนี่เนาะ บ่พี่น้อง หมอกก็สิเริ่มจางเลยถ้าสายๆหมอกก็สิเริ่มจางจ้ะ ข้างทางพี่น้อง บรรยากาศ ชมบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ยามเช้าๆ จะ 10 โมงเช้าแล้วค่ะนะ ทางอันนั้นก็อัน แต่ว่ามันก็สิแจ้ง มันก็สิแดดอยู่คันสายๆมานี่เนาะอ้ายว่าเนาะ
อืม ก็สิแดดอยู่แต่ค่อยว่ามันมีแดด
ฮะ
แต่ค่อยว่ามันมีแดดกันเป็น
แต่ว่าเขาเหมาะลงน่ะมันแดดจุน เพราะว่าอยู่ฮัมเบิร์กมันแม่น้ำหลายมันเลยเหมาะหลายแถวเจ้าน่ะจุน
สนามมือตื้อ
พู้นพี่น้องแม่นบ่ มืดอื้อตื้ออยู่ มัวขนาด ป๊อดเหลียวบ่เห็นหยังเลยพี่น้อง ขนาดสิ 10 โมงเช้าเด้อนี่พี่น้องยังส่ำนี้ ยามเช้าๆสิส่ำใด เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวไปวัดจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ถ่ายให้ได้ 10 นาทีเลย 6 นาที คือจั่งว่าเฮิงๆ 10 นาทีกี่ได้ถ่ายกี่ได้เนาะ
อืมที่ว่าแล้ว
เออ
นะ
10 นาทีก็มีแม่นคราวเดียวเด้เนาะจุน พี่น้องชมบรรยากาศ โลกสดสวย อันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ บินหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อจิตตน และคนร่วมเดิน ร้องไม่จบหรอกนะพี่เปี๊ยก เดี๋ยวถ้าจบจะติดอีก <laughs> มาเด้อน้องละตีน้องกบน้องตุ้ยน้องใจ มาไปเอาบุญกับพี่ใหม่เด้อพี่ใหม่สิเอาบุญมาฝากมื้อนี้ ทุกคนนำเด้อจ้ะ FC ของพี่ใหม่ทุกคน บรรยากาศก็คือเห็นนี่ล่ะพี่น้องคือฝนสิตก แต่ว่ามันก็สิแดดนี่มันเริ่มแจ้งมาแล้วเนาะ
7 องศา ร้อนสำหรับหน้าหนาวเลย
บ่
มันก็ลงหิมะลง
อืม แจ้งแจ้งอะลีแล้วเนาะ เริ่มแจ้งมาแล้ว สิบล้อเขาก็แล่นเป็นระเบียบเนาะ
อืม
เขามีปาดหน้าปาดหลังคือบ้านเรา
แต่ว่ามันก็คือมองห้าบวกห้าบวกมันสิติดมองนะ
ติดอยู่บ่เจ้าหมาติดอยู่
อืมตอนค่อยมานะติดเอาคาเวยาว
ติดตอนเมื่อเอามาก็ติดติดได้จนตอนอันนี้ไปรับนะโอ้ยคือจะเว้าอีหลี เพิ่นสิออกมาได้ ติดยาวเหยียดเลย จากนี้ไปวัดก็ประมาณจักกิโลจุน8 90
ตอนนี้นะเลยอี41 กิโลก็ฮอดวัด
เหลืออีก41กิโลก็ฮอดวัดพี่น้องน้องสาวว่า41กิโลก็มีไกลหั้นเลยเนาะ
อืมมีไกล41
อืม ชมบรรยากาศพี่น้องชมบรรยากาศ นี่สองข้างทางก็ได้ พู้นไผไวก็แล่นซ้ายพี่น้อง
อืมมีกล้าแล่นไปกับพี่น้อง
เหมาะแม่นอยู่ดอก มันเหมาะมันเฮ็ดให้ถนนลื่นได้เนาะจุเนาะ
อืม
เออ เบิ่งชมวิวไปสองข้างทางพี่น้อง พี่ใหม่ก็เป็นสิง่วงๆอยู่มื้อนี้ <laughs> ตื่นเช้าตื่นดึกตี 4:30ก็ตื่น เคยตื่นแล้วมันก็ตื่น มื่นไคแน่เฮางานกะแลง
เจ้าบ่
เออกะบ่ายเลิกทุ่มหนึ่ง ทำเสาร์อาทิตย์
โอ้อาทิตย์นี้นะบ่
เออ ทำเสาร์อาทิตย์ พี่น้องบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ โอ้ บ่มีกวางให้เบิ่งพี่น้องแต่เก่ากวางแล่นออกมาเป็นฝูงเลยเด้ ตอนนั้นไอ้มากับแอนดี้เห็นกวางโอ้ยตั้งหกตัวจน มันมาออกมาเป็นครอบครัวมัน ขอบคุณทุกคนที่เป็น กำลังใจให้พี่ใหม่ตลอดมานะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายจ้า